สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ครูตุ่นมีแนวสิมานำเสนออีกแล้วเด้ <laughs> แต่เป็นแนวกินค่ะ เป็นแนวกินที่ผู้ใดเห็นแล้ว ผู้ใดเห็นครูตุ่นกินแล้ว ผู้นั้นต้องน้ำลายไหล <laughs> อยากฮู้บ่ว่าครูตุ่นสิกินอีหยัง ลองทายเบิ่งดูเอา ครูตุ่นน่ะปลูกสิ่งที่กินได้ แล้วครูตุ่นก็ต้องกินสิ่งที่ปลูก อีหยังเอา กินแล้วน้ำลาย ถ้าเห็นแล้วนะต้องน้ำลายไหล แม่นอีหยังเอา อยากฮู้บ่ <laughs> เอาให้เบิ่งเด้อ นี่ <laughs> ครูตุ่นเฮ็ดน้ำจิ้มกินอย่างดีเลย ปะ ไปกินนำกัน ไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งครูตุ่นสิกินจั่งใด สิกินได้จักหน่วย <laughs> มะขามค่ะ มะขาม เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มะขามมีสามขนาดเลยค่ะ มีอันแก่อ่อน แล้วก็มีหน่วยน้อยพร้อม โอ้ย สิกินให้เบิ่ง อย่าติเด้อว่ามันคือน้อยแท้ โอ้ย ก็กินผู้เดียวเนาะ ก็ส่ำนี้ก็พอดีล่ะเนาะ โอ้ย เว้าแล้วน้ำลายไหล <laughs> ยาระบายอย่างดีเลยเด้อค่ะนี่ ครูตุ่นเคยเว้าสรรพคุณของมันเอาไว้อยู่เด้อค่ะเด้อ ในตอนคลิปต้นๆ ที่ครูตุ่นกินร่วมกันกับมะกอกน้ำ หรือหมากแซวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หมากเหมานะคะ สรรพคุณของมันมีเยอะ มื้อนี้ก็เลยสิกิน ก่อนที่มันสิสุก กินกับน้ำจิ้มแสนอร่อย ฝีมือเจ้าของเนาะค่ะเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บล่ะ น้ำจิ้มมะขามค่ะ มื้อนี้สิกินมะขามเด้อค่ะเด้อ เบิ่งน้ำจิ้มเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> ครูตุ่นใส่อันน้ำตาลก้อนค่ะ สามก้อน กะปิหนึ่งช้อน น้ำปลา หอมแดง พริกสด พริกผง ผงชูรส ครบหมดเลยค่ะ อันใดแนวใดสิแซ่บใส่ลงไปโลด ครูตุ่นเอาน้ำตาลก้อนกับน้ำปลา กะปิไปตั้งไฟนะคะ เคี่ยวให้มันละลายเนาะค่ะเนาะ มันจั่งละลายง่ายค่ะ ถ้าบ่ซั้นมันนาน เฮาสิมาบี้มานั่นอยู่มันก็นานเนาะ ไป บัดนี้มากินนำกันค่ะ มากินมะขาม ครูตุ่นหั่นแบบนี้เด้อ มีเม็ดพร้อม เพิ่นบอกว่า กินเม็ดนำน่ะ มันจั่งสิบ่เจ็บท้องว่าซั้น แม่นบ่บุ ที่จริงแล้วถ้าเรากินเม็ดนำน่ะ มันก็สิบ่ส้มปานใด มันจั่งสิบ่เข็ดแข้วเนาะค่ะเนาะ รู้บ่ล่ะคำว่าเข็ดแข้ว <laughs> เข็ดแข้วก็คือเสียวแข้วนี่ล่ะ เสียวฟันนี่ล่ะเนาะ ใช้ช้อนตักเอา มีตอนพร้อมเด้อ ครูตุ่นใส่ตอนพร้อม ตอนอิหยังล่ะ ตอนปลาแดก ใส่ตอนปลาแดกนำ หน่วยน้อยมัน หน่วยน้อยมันจะบ่ค่อยส้ม นี่ค่ะ ตอนปลาแดก ถ้ากินนำหมู่แฮ่งสิแซ่บเนาะ เวลาอยู่ไกลหมู่ไกลพวกมันเป็นซี้ล่ะ ขับรถก็บ่เป็น อยากหัดอยู่ แต่ก็เฒ่าแล้ว จักสิหัดจั่งใด แซ่บ กินในมันนำ จั่งบ่ส้มหลาย กินตอนพร้อม ตอนปลาแดก กินบ่หมดดอกเด้อค่ะเด้อ มันหน่วยใหญ่โพด หน่วยเดียวก็สิหมดหรือบ่บุ กินให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะ <laughs> ห้ามน้ำลายไหลนำเด้อ น้ำถึงตอนบักพริก <laughs> อุ้ย กินบ่หมดก็อย่าว่ากันเด้อ กินให้เบิ่งซื่อๆ ให้พอน้ำลายไหลซื่อๆ มะขามต้นนี้น่ะ มีคนเหมาไปแล้วเด้อค่ะเด้อ <laughs> เสียงหยังบุ ปอกแป๊กปอกแป๊ก เสียงแมวไล่กันกับปานนั้น บ่แม่นไล่กัดกันเด้เขาว่า แมวน่ะ เวลามันไล่กัน มันมักกันน่ะเนาะ มันอยากผสมพันธุ์กันน่ะ มันสิฮ้อง ฮ้องเสียงดังดัง บ่ได้หลับบ่ได้นอน บ่ได้เลี้ยงแมวนะ หากจักมาจากไส มันอยู่เทิงหลังคา แล่นไล่กันอยู่โคบๆ บัดนี้หมาบ้านเฮาบัดได้ยิน ก็บ่เป็นอันหลับอันนอน มันอยากปีนขึ้นฮอดหลังคา คุณยาว โอ้ย แซ่บเด้อค่ะเด้อ กินให้เบิ่งคำสุดท้ายเด้อ อย่าว่ากันเด้อ <laughs> เริ่มเผ็ดมาแล้ว คันเผ็ดมาบัดใดนี่ โอ้ย น้ำหูน้ำตาไหล มีตอนปลาแดกพร้อม แซ่บหลาย เลียมือจักหน่อยก่อน เผ็ด สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้ผู้ที่เข้ามาชม ขอให้เอฟซีครูตุ่นทุกคน พบแต่ความโชคดี มีโชค มีชัย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะเด้อ สู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย